เคนวันนี้ครูจะพาเล่นมุกจังหวัด
ค่ะ
เล่นได้ไหม
ก็
ได้อยู่ใช่ไหมถ้าถามครูถามถามปุ๊บตอบ
ปั๊บ
ถามปั๊บตอบ
ปุ๊บ
ถามปุ๊บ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 ตอบ
ปั๊บปั๊บ
โอเค จังหวัดที่ มีสามพยางค์ได้แก่จังหวัดอะไรบ้าง
ชัยภูมิ
ชัยภูมิถูกต้องจังหวัดต่อไป
สิงห์บุรี
ถูกต้องสิงห์บุรีต่อไป
กทม
กทมเฮ้กทมมันมีด้วยเหรอจังหวัดกทม
มี
อ๋อเหรอโอเค ต่อไปจังหวัดที่มีสองพยางค์ได้แก่
ลุงตู่
ลุงตู่แฮะ มันคนละตับคนละมุกแล้วไม่ใช่เอาไหม
เชียงใหม่
เชียงใหม่โอเคผ่านต่อไป
กรุงเทพ
กรุงเทพเนี่ยกรุงเทพอีกแล้วเมื่อกี้ก็กทมไปแล้วนะอันนี้กรุงเทพอีก ต่อไป เอาเป็นประเทศดีกว่าประเทศที่ลงท้ายด้วยสระเอียมีอะไรบ้าง
มาเลเซีย
มาเลเซียถูกต้อง อะไรอีก
ไทยเลีย
ไทยเลีย ไทยเลียอีกแล้ว